สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนครับผมสำหรับ คลิปนี้ พามาอัปเดตความเคลื่อนไหวครับของ หมากฮังครับหมากฮังมันหล่นแล้วเสาร์นี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบสามครับ เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับวิถีอีสานบ้านเฮาครับตอนนี้บักบักฮัง หน่วยมันหล่นแล้วครับก็หลังจากที่เคย ถ่ายรูปถ่ายอย่างลงไปในเพจตำรวจโคกหรือว่าลงไปทาง YouTube ในช่องของอีเกียแดงแห่งรัตติกาล Channel นะครับก็จังไดก็ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับวันนี้พามาอัปเดตความเคลื่อนไหว ของ หน่วยหมากฮังหล่นครับพากันมาเก็บหมากฮังครับน้องออมสุขกับแม่น้องออมสุขครับ ใจโลก <laughs> ถ่าย ถ่ายลงต่ำบ่ได้ครับตรงเป็นภาพเซ็นเซอร์ <laughs> ครับ ครับผมพามาเบิ่งหน่วยหมากฮังครับหมากฮังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับฮังหน่อย หลังจากที่เคย อันนั้น ถ่ายอันรูปลงไปทั้งหน้าเพจมันจะเป็น สี่แฉกนะครับหมากฮัง หนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งหาหาก็มีสี่ก็มีอ่ะ เนี่ยครับ มันจะต่างกันกับไอ้ ต้น ต่างกันกับหมักหมักหมักพะยอมครับเพราะว่าพะยอมมันสิหน่วยใหญ่ ขนาดมันสิต่างกัน ฮังนี่มันสิเป็นหน่วยหน่อยแล้วก็กีบกีบก็สิออกลักษณะต่างกันจักหน่อยนึงครับ แต่ว่าก็พอสิแยกแยะออกอยู่วันนี้ผมบ่ได้ ผ่านไปต้นพะยอมนะครับแถวมาโซนนี้มีแต่ ต้นฮังทั้งนั้นเลยครับหมากฮัง เต็มถนนเลย ว่าสิเก็บไปส่งให้ เอื้อยปลูกแล้วก็เอาเจ้าของไปพอไว้จักหน่อยครับ ส่งไปเอื้อยทางไกลเพิ่นหม่องที่เพิ่นบ่ค่อยมีนะครับ หน่วยหมากฮังเต็มอยู่ครับ ดาระดาษไป เต็ม สองข้างถนนครับเบื้องต้นมันครับนี่ก็ต้นหมากฮังหน่วยบ่ทันล้นก็หลายครับ สำหรับ ลูกหลานคน รุ่นใหม่ก็บ่ค่อยสนใจบ่ค่อยรู้ปานใดครับว่าต้นฮังคือ เป็นต้นจั่งใดเป็นหน่วยจั่งใดครับวันนี้พามา พามาเบิ่งหมากฮัง ครับก็ต่อไปก็สิสวยไปเรื่อยครับก็สิหาเบิ่งยากไปแน่ก็ลงบันทึกความเคลื่อนไหว หรือว่าบันทึกความทรงจำไว้ครับแต่ละ ระยะแต่ละเวลาให้เบิ่งนะครับ อย่างใดๆก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับ อันนี้ครับเป็นหน่วย เสียงคนหน่อยยางน้ำข้น <laughs> ครับ อ้าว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  ตาย <laughs> คนหน่อยขี้ดื้อครับ อ่ะไปไปพุ่นลูก ครับ อันนี้พายางเขามาเบิ่งครับ ฝนเมื่อคืนนี่วังแรง เมื่อวานนี่ฝนตก ดินไปแหน่ครับแต่ว่าทางนี้ ฝนบ่น่าจะมีนี่น่ะเป็นห้อยห้อยเก่าแต่เมื่อวานอยู่ทางบ้าน ก็บ่ไกลกันนะครับอำเภอเดียวกันฝนตก หมากฮังเต็มอยู่ สำหรับต้นฮังครับก็สิ <coughs> เป็น ไม้พืชตระกูลเดียวกันครับคล้ายๆต้นพะยอมกับเบื้องเปลือกเบื้องหยังก็คล้ายๆกัน แต่ว่าดอกดอกเขาสิออก คนละแบบ กลิ่นหอมอ่อนๆครับต้นฮังดอกฮัง นี่ยังออกหน่วยเต็มอยู่ครับก็ล้นเต็ม สำหรับผู้ใดอยากได้ปลูกอะพิกัดทางพุทธิสงฆ์ก็หลายอยู่ ผมก็สิเก็บไป ในส่วนเฉพาะ ที่สิเอาไปได้ครับ <laughs> ไม่ได้เอาไปหลายดอกเอาไป พอได้เบิ่งได้แยงพอได้ไปพอเบิ่งครับเพราะว่า ทางบักโคกบ้านผมบ่มีครับ ทางนี้หลายเบิ่งหน่วยมันครับเต็มอยู่ครับ เป็นภาพ แห่งความงดงามของวิถีอีสานบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งครับ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อเรียนน้ำก้น ครับ นี่บรรยากาศยามเช้าๆครับว่าท่าน สวยบันไดเวลาก็อยู่ประมาณ ว่าท่านแปดโมงดีครับถ้าออกมาโคกนี้มันก็จะเป็น ต้นฮังเต็มอยู่ครับอันนี้ก็แมนนี่ เปลือกคล้ายๆต้นพะยอมแหละครับ แต่ว่าใบ ใบฮังนี่ใบมันสิใหญ่กว่าพะยอมพะยอมมันสิเป็นใบน้อยๆครับอันนี้ใบใบฮังมันสิใหญ่กว่า แล้วก็ลูก ลูกมันสิลูกน้อยกว่าบัดนี้ครับ ลูกลงมาน้อยกว่า พะยอมนี่สิลูกใหญ่แล้วก็พวกหัวมันเนี่ย หัวมันสิใหญ่กว่าพะยอมครับ ระยะ ปีบระยะนี่ก็สิ น้อยกว่ากัน เป็น ครับครับบรรยากาศ ครับในโซนนี้ก็เป็นต้นดูครับต้นดูความกำลังสีใหญ่ ครับ เป็นป่าไม้เก่าครับเป็นโคกเก่า แต่ก่อนผมล่ะหาอยู่ว่าเอ๊ะต้นฮัง คือเห็นแต่ทางสกลนครเนาะบ่ค่อยเห็นทางบ้านมานี่มาพ้อแล้วครับว่าโซนนี้ของเจ้าของก็หลายกันทางพุทไธสงครับ นี่ผสมผสานครับเป็นโคกเก่าเพิ่นครับ แต่ว่ายังความอุดมสมบูรณ์ของต้นฮังต้นดูก็ยังมีหลายครับต้นพะยอมก็ ย่างไปทางพุ่นก็มีต้นพะยอมต้นช้างนาวก็มีครับช้างนาวหรือว่าพืชมงคลเนาะครับก็เห็นหลายอยู่ แต่ว่าโคกโคกทางบ้านผมผู้ที่เอ่อทางโคกบ้านจานกับต้นช้างนาวหลายอยู่ครับเห็นหลายอยู่ออกดอกเหลืองๆนะครับ อู้นั่นนี่ก็มีแต่ต้นพะยอมทั้งนั้นเอ้ยโทษ โทษครับต้นฮังครับบ่ผิดครับมีแต่ดอกฮัง ดอกฮังหน่วยหมักฮังครับ เต็มลงรถเต็มครับ นี่ครับเป็นอีกบรรยากาศภาพ วิถี อีสานบ้านเฮาครับ ย่าง ยามเช้ามาหาเก็บหน่วยบักฮัง เอาไปเพาะไปปลูกไว้เป็นต้นน้อยๆ <laughs> เด็กน้อยก็ตื่นแต่เช้ามานำครับ น้อย ปลูกฝังแต่น้อยครับ ฝังให้เขาฮักธรรมชาติฮัก อันนี้แต่น้อย ครับต้นไม้ในพื้นท้องถิ่นเขาก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ นี่ก็เป็น จะเป็นต้นดู เนี่ยครับมันจะเป็นต้นฮังครับต้นฮังน้อย เพราะว่าหน่วยมันปลิวลงมาอันนี้มันก็เกิดเนี่ยครับใบต้นฮังทั้งนั้นครับ น้อยๆเนี่ย ก็ต้องได้ไปยาก แป้นเหมือนเลยหนุน ต้นฮังต้นฮังน้อยขึ้นมา ครับก็จะเป็นป่าเนี่ยคัดเพิ่นบ่ม้างบ่ทำลายนะครับอันนี้ก็ ก็ตระหนักถึง ธรรมชาติยันมันสูญหายไปกับพากันมาเก็บลองเบิ่งครับเพื่อไปปลูกไว้ ให้ที่ในทางเจ้าของจักหน่อยหนึ่งพอได้เบิ่งได้แยงมันครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไป จังใดได้ก็ต้องขอบคุณ การเบิ่งแยงทุกการติดตามครับ กับวิถี บ้านเฮา ได้ สมควรแล้วก็สิได้กลับครับจังใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยง ขอบคุณแฟนเพจตำรวจโคกทุกๆคนครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวสิอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เบิ่งเรื่อยๆครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม